หนาว โอ้ อากาศดีมากเลยครับ เอ้า ไปก่อนแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอ ไปเที่ยวต่อ ลุงที่ไหนมาแอบนั่งอยู่ตรงนี้วะ <laughs> หลับสบาย เจอรีเจนซี่เบาๆเข้าไปอยู่เลย
สบาย ไม่ค่อยดีท้องไม่ค่อยดี
<laughs> โอ้เดี๋ยวจะมีพระ
คุยคุยจนขี้เป็นเลือดไง จนขี้เป็นเลือดเลย พี่เห็น โจสับประกอบเอ้ยไม่ใช่โจโคราชเดินมาแล้วน่ะ
อ๋อเหรอ
มันไปขี่รถไปแล้วเห็นติดเครื่องไปแล้ว
สองคนไม่ใช่นี่ ไม่รู้ใคร
ฮะ
ไม่รู้ใครเหมือนกันไม่เห็นอยู่ อันนี้อันนี้คือที่มาของหมอกที่ปิล็อกนะฮะ นี่เลยนะฮะ คุณพี่เขา คุณพี่เขา คุณพี่เขาเป็นคนสร้างหมอกนะฮะ นี่เลย <laughs> ในหมู่บ้านเช้านี้
เลยมามาจากตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ขอโทษ มันร่วงพอดี คูปอง เฮ้ยให้พี่เนี่ย คูปองอาหาร
เอาสองคนนี้ไปทัวร์ไหนมาฮะ
ตัวครับ ตัว ชื่อชมธรรมชาติ ทะเลหมอกครับ
ไม่เรียกผมด้วยเลยอ่ะ
คุณนอนไม่ตื่นนะ
ผมตื่น ผมทำคลิปอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ทะเลหมอกนะนู้นหนาเติบเลย
อยากบอกครับยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับไฟตก
เหมือนกันเนี่ยคือดูดูสภาพเนี้ย
ไฟตกก็เลยไม่ได้อาบน้ำครับ
นอนตั้งแต่สิบ
ถ่ายให้รูปลงถ่ายรูปอยากได้อยากได้
เดี๋ยวสวยพี่ หนึ่งสอง
ไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปเดินชมหมู่บ้านกันนะฮะ ว่าเช้านี้อีต่อง จะเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยคนนำทางของเราเพราะว่าเขาไปมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ เขาไปแบบไม่เรียกไม่เรียกผมด้วยนะ เออ โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในหมู่บ้านกันว่า เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงแล้วเนาะ
ใช่
กำลังจะเจ็ดโมง คือคือมาเวลาไหนก็จะสภาพนี้ฮะ ตลอดกลางคืนนี่ไงนี่ไงร้านกาแฟ
ผมอยากกินกาแฟ
อ๋อไม่มีแถวนี้ไม่มีกาแฟไข่ลวก
สวัสดีครับ เก็บเสพเสพเสพก่อนเสพ
เสพบรรยากาศกันพี่เอาให้มันคุ้มหน่อย
เสพก่อนครับ ให้มันคุ้มหน่อย
ให้มันขับรถที่เข้ามาคุ้มๆนิดนึง
คุ้มหนึ่ง หนึ่งพันบาทหน่อย
เนี่ยดูนะฮะ ตรงนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ โอ้เพียบเลย ดูดิ เป็นบ่อของเหมืองปิล็อกนะครับเพื่อน ดูดิ
สวยมาก
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากปลาคาร์ฟแบบไม่ต้องใช้
เนาะคือแบบไม่ต้องใช้ออกซิเจนเลย
ไม่ไม่ต้องใช้อะไรเลย
นี่ไงแค่ปั่นตรงนี้นิดหน่อย
เย็นน้ำมันเย็นอยู่แล้ว
นี่บริเวณหลังที่พักเรานะครับ นี่ก็คือที่พักเรานะ เนี่ยเรานอนกันเมื่อคืนคือตรงนี้นะฮะ จริงมันเดินลงมาตรงนี้ได้ปะ
ได้
ได้นี่หว่า
เดินจากข้างหลังมาตรงนี้ได้ แต่เราอยากเดินอ้อม
นี่ไงนะฮะ บรรยากาศ เมืองในหมอก เป็นไงพี่ มาครั้งแรกประทับใจไหม
สุดยอดมากเลยครับ
มันเหมาะในการแบบ จริงมันสวยนะ ผมว่ามันแต่มันไม่ได้ใหญ่มากเหมือน
ใช่
เหมือนทางบ้านรักไทยเนาะ บ้านรักไทยมันจะค่อนข้างกว้าง นี่ก็ได้บรรยากาศแบบ แคบๆ ชิลๆไป แต่อากาศเย็นแน่นอนเพื่อนๆ
บอกสิ
อากาศโคตรดี
เสพสุด
สบายใจ ขี่รถมาพันสองกิโลสองพันสองร้อยกิโลเมตรก็เพื่อสิ่งนี้นะฮะ
ๆนี่เลย
ไม่ได้แบบว่า มาแบบไร้ประโยชน์นะ นี่เลยบอกเลยว่าแม่งสุดยอด
ดีไง
ตรงนี้ก็มีเต็นท์ด้วยนะฮะ ของรีสอร์ท เนี่ยมีประมาณ
นอนเต็นท์แบบเสพแบบ
สิบหลัง
เสพได้แบบไม่ ต้องไปนอนตากฝนข้างนอก
อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปสะพานไม้ตรงนั้นนะฮะว่า จะเป็นยังไง ก็เขาก็เอาออกมาแล้วแหละ ตอนนี้เขากำลังเริ่มเก็บใหม่นะฮะว่า ใครมาที่นี่แล้วบ้างนะเขาเหมือนทำสัญญาอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละประวัติ เอาไหม นี่เรากำลังซื้อของใส่บาตรกันนะฮะ มีเณรสององค์นะที่นี่
ข้าวไม่กินก็กาแฟแล้วก็ท้องนะ
ผมอยากหากาแฟโบราณมันไม่มี
ต้องเสียกาแฟโบราณ
อ๋อ
ดูเรื่องอะไรเนี่ยไอไอบ๊อบอะไรอะไอหนังแมวผมดูอะซึ้งมาก
ไม่ค่อยหนักมากเพราะคนไม่ค่อยเยอะมากเพราะว่าของก็ไม่ค่อยเยอะ
โอ้
หนักอยู่ครับแต่ว่าไม่น่าน่าจะมีรถเข็นสักคัน
ของเรา
ไปไหนเราคนไหน
สองพัน สามพันเนี่ย
คือรอละครครับ อะตุสัพพะมังคลังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสาธาโสถีภวันตุเต
สาธุ ปังปิ้ง มีขนมปังปิ้ง
ปิ้งแถมนมข้นฟรีเลยนะคะ
ฮะ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นของขายนะ ที่เราไม่ได้มาเมื่อวานนะฮะ เพราะว่ามันมืดแล้ว นี่หมูปิ้งอ่ะ
ข้าวเหนียวหมูย่างจ้า
โอ้ดูดิ ไก่
อ๋อข้าวสารเหรอคะ มีขายค่ะ
ไก่ทอดจ้า
นี่ก็จะเป็นบริเวณสะพานที่เขามาถ่ายรูปกันเนาะพี่เนาะ
ใช่นี่น้ำตกข้างล่างน้ำตกน้ำตก
เนี่ย ด้านล่างเป็นน้ำตกเหรอ
อ่าน้ำตกเล็ก
โอ้ เนี่ยด้านล่างเป็นน้ำตกเล็กๆนะ
ๆได้บรรยากาศ
ตรงนี้เป็นกลางเต็นท์เนาะแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ให้กางเนาะ
ใช่
แน่ เป็นไงฮะ นี่คือสะพาน ที่ทุกคนเอาป้ายมาแขวนนะว่า มาถึงที่นี่เป็นคำมั่นสัญญาอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็นี่คือ เมืองในหมอก ตามโฆษณาที่หมู่บ้านนี้เขาโฆษณาไว้เลยนะครับ เป็นไง บอกเลยว่า คุ้มสุดๆที่มาที่นี่นะครับ และมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะตั้งฉายาให้ที่นี่นอกจากคำว่าเมืองในหมอกก็คือเมืองในฝนนะฮะ <laughs> หมอกกับฝนแม่งมาคู่กันนะฮะ แต่ก็บอกเลยจริงๆมันสวย มันสวยมาก แล้วก็ บรรยากาศร่มรื่น เป็นเมืองเล็กๆ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะฮะ น่าจะมีไม่เกินร้อยหลังคาเรือน ก็เนี่ย ริมน้ำก็จะประมาณนี้ แล้วก็ที่พักเราก็จะอยู่ตรงโน้นนะฮะ สุดท้ายเลย บอกเลยว่า เหมาะแก่ควรค่าแก่การมาเที่ยวนะครับ
เป็นไงครับพี่ชุ่มชื้นไหมครับ
สุดยอดครับ ชุ่มฉ่ำมาก เปียกยันไข่
โอ้โห โจเป็นไงครับเมื่อคืนหลับสบายไหม
อ่าหลับสบายครับแต่หาทางเข้าบ้านไม่ได้
ก็มากันเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ชุ่มฉ่ำโปรยปลายนะฮะ สัมภาษณ์สาวๆดีกว่าเมื่อคืนเป็นไงครับ เย็นสบายไหม
สบายดีค่ะ นอนสบายมากเลยค่ะ
หนาวไหมครับหนาวไหม
หนาวค่ะ เย็น สบาย
ครับ
มาจากอาชีวะค่ะพี่โลเรียน
ลุงแป๊ะใช้แรงงานโหดไหมครับ
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
แล้วก็ขนมอาหารอะไรอีกมากมายอันนี้เรารวมกัน หน้าปั๊มเลยนะครับรวมมาตรงทองผาภูมิเลยคิดว่าถ้าเรารวมกันมาทุกปั๊มน่าจะได้เยอะกว่านี้ แต่ไม่รวมอยู่ปั๊มเดียว ก็เดี๋ยวขอคิดซะว่าทำพิธีมอบเดี๋ยวคิดว่าเป็นพิธีเลยแล้วกันคิดว่ามอบเฉยๆแล้วกันเอา พี่ทศพรนี่พีเคเนี่ยมาสองสามคนครับแล้วก็ใครสักคนสองคนที่ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกันกับเรา มาเชิญครับพี่ทศพรนี่ไปบ่อยมาอีกสักคนหนึ่งครับมา
เอาคนคนที่ไม่ได้ไปบ่อยฮะคน
มาอ้าปักแทนมาปักแทนเจ้าถิ่นมา มาท่านมาปักแทนเจ้าถิ่นมานี่บาดเจ็บด้วยนะครับ อ่าเรเน่เรเน่ครับเนี่ย อ่าว่ามาวันนี้คุณแม่ฝากข้าวสารมานะครับจะทำตกไปกลางทางแล้วอันนี้ขอให้ทั้งห้าท่านนี้เป็นตัวแทนรับมอบแล้วกันเนาะ อะไรมอบให้กับอาจารย์
ใช่แล้วก็แผ่นไปตาม
อาจารย์รับรับมอบด้วยครับมอบทุกอย่างถ่ายรูปให้หน่อยอันนี้อันนี้ภาพนี่เราเอาไปเพื่อ เราก็จะไปลงนะโซเชียลไม่ใช่เพื่อให้เราดูดีนะครับแต่ว่าหลายคนที่อยากทำก็จะได้มีโอกาสจะได้เข้ามาทำบ้างนะครับ นะครับเออคนละชิ้นคนละชิ้นก็พอแล้วคนละชิ้นอ่า เออไม่ต้องอ่า เออได้คนละชิ้นคนละชิ้น โอเค อ่าคนละชิ้นละชิ้น อ่าใครอยากมอบใครอยากได้ภาพมามอบหน่อยนะครับภาพมาไปบอกเพื่อนเราที่เราไปขอยืมขอตังค์เข้ามาเอาง่ายๆว่าเรามาทำเองจริงๆนะครับ ได้ครับตามสบายที่ผมก็เรียกพี่ทศพรพี่อะไรประกอบเพราะส่วนใหญ่ท่านเหล่านี้จะไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกสื่อ ต้องเอาเรียกมาออกสักหน่อย นะครับ Not chef ที่มัน teacher เขาจะเหมือนเชฟหน่อยนะฮะ เน่งงทำไมนักเรียนงงบ้าง ไม่ขอโทษครับแหมเมื่อกี้ไม่เห็น Thank you thank you อาจารย์ทานดีนะครับ มาเชิญเลยพี่ อะไรสักอย่างแล้วถ่ายรูปนะถ่ายรูปให้ทุกคนเลยนะครับนี่นี่อะไรสักอย่างหนึ่งพี่อะไรดีข้าวสารเลยพี่ข้าวสารเลย อ่าหนักๆหน่อยมอบหน่อย
ใครอยากมอบเข้ามาเลยนะเหลืออยู่
มานะคุณมา
โอเคครับ
พี่โจก็แหมเอามาพี่โจสักหน่อยไหม ต้องรูปหนึ่งเอาพี่โจต้องรูปหนึ่งจะได้เพื่อนๆถ้าใครผมเผ้าไม่สวยก็ตัดเทพนั่นเอง
มอบแทนเลยพี่มอบแทนเลย
อย่าคิดว่ามันเป็นการเอาสร้างสร้างภาพอะไรนะครับชมคุณภาพที่กลับไปกันของที่มอบจริงโอกาสต่อไปเพื่อนๆเขาก็จะ
นี่นะฮะ ขอบคุณครับ
ถ้ามีโอกาสได้มาที่นี่ไงเอาเอาเอาตรงนี้ไปให้เป็นประโยชน์
โอเค อ่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมนะครับอาจจะเก็บภาพได้ไม่หมดนะเพราะว่าต้องวิ่งเป็นช่างภาพด้วยอ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยพวกเราก็ได้มารวมตัวกันนะฮะแล้วก็ทำกิจกรรมอ่ะเต็มที่นะพี่ตั้มนะวันนี้
สนุกครับ
ขอบคุณทุกคนทุกสายทุกจังหวัดนะฮะที่เข้ามาเนี่ยร่วมๆกันเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะฮะเดี๋ยวไปรอดูภาพเดี๋ยวผมขึ้นสไลด์ รูปรูปใหญ่ให้ดูว่ามีใครบ้างนะครับช่วงเย็นๆโอเคช่วงหลังๆนะโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็
ตามทริปต่อไป
ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราเจอกันสังขบุรีนะ อี พี ต่อไปเนาะ เดี๋ยวไปลุยกันที่สังขบุรีจะมีอะไรเด็ดๆรอเราอยู่บ้างนะฮะได้ข่าวว่า ฮะ เดี๋ยวให้บาสลงก่อนเลยพี่ตามไป
มีน้ำ มีน้ำให้มึงโดดหรือเปล่า
ไอ้หนุนชวนโดดสะพานมอญไม่ใช่แล้วเฮ้ยอ่ะโอเคไปเดี๋ยวเจอกันสังขบุรี อี พี ต่อไป